mynpe นะครับเป็นตัว GT-500 กำลังวัตต์ข้างหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณข้างละ 250 วัตต์ปรับเสียงแหลม เสียงเบสฝั่งนี้นะครับ เสียงกลางก็อยู่ตรงนี้ ครับก็สวัสดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับการใช้งานนะครับ Power Mix นะครับเป็นตัว mynpe นะครับเป็นตัว GT-500 ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะทำวิธีการปรับแล้วก็การต่อใช้งานนะครับ อันนี้เบื้องต้นให้นะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> สำหรับตัว Power Mix รุ่นนี้นะครับ ก็จะมี power ในตัว สายลำโพงที่จะมาเสียบได้ก็คือต้องเป็นหัว Speakon เท่านั้นตรงนี้ นะครับสองหัวแบบนี้ อันนี้ตู้อีกใบหนึ่งอันนี้ตู้อีกใบหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ บิดขวานิดนึงจะมีทำการล็อกนะครับ ตรงนี้ โอเค เปิด สวิตช์เครื่อง นะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ คราวนี้เราก็สามารถเลือกเล่นได้ว่าเราจะเล่น USB หรือบลูทูธนะครับ หรือเป็นแบบเสียบสาย ถ้าเกิดเป็น USB เราก็เสียบ USB ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น ตัวเลขเล่นนะครับ เล่นเพลง เราก็ เอาตรงนี้นะครับขึ้นคำว่าเทป USB ขึ้น แล้วเราก็เช็ค volume slide แต่ละตัวว่ามันเป็นของฝั่งไหนว่ามันดังไหม นี่ดังนะครับ โอเค นะครับ นี่ อันนี้ใบฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้ฝั่งขวามือ Channel R
แต่นาไม่มอง แล้วกัน รักใครรักจริง
น่าเห็นไหมครับ <coughs> อันนี้ก็คือเป็นการเล่น
ไม่คิดหลอกกัน
USB นะครับ เห็นไหมครับ เราเล่นขึ้นมา
อยากให้เธอมอง
ก็จะมีเสียงแล้วก็มีสัญญาณไฟขึ้นมา
ให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจ
ปรับโทนเสียงก็ปรับอยู่ตรงนี้ EQ
นั้นมันใสซื่อ
ปรับเสียงแหลม
ไม่เคยหลอกใคร
เสียงเบสฝั่งนี้นะครับเสียงกลางก็อยู่ตรงนี้
ไม่ กระบือ จับมือแล้วเดินไป
นะครับ ส่วนปุ่มนะครับ3ปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มโฟนนะครับ ตรงนี้สีน้ำเงิน ตรงนี้จะเป็นของช่องนี้ นี่ช่องหูฟังนะครับ เราก็ปิดไว้ถ้าเราไม่ใช้งาน ตรงนี้ก็เป็น return ไม่ได้ใช้ ตรงนี้เป็น aux monitor ตัวนี้ไม่ได้ใช้ ปิดไว้ ส่วนในการใช้งานไมค์นะครับ ช่องไมค์จะมีอยู่2ช่อง1กับ2นะครับ1กับ2มันจะเป็นช่อง XLR ตรงนี้ แล้วก็ jack phone ถ้าเกิดว่า ไมค์นะครับ ที่เรามาเสียบแบบนี้ปั๊บ แล้วก็ฝั่งนึงเป็นหัว mono แล้วก็เสียบตรงนี้นะครับ ช่องที่1แล้วก็พูดลองดูฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบถ้าเกิดว่าเราพูดไปแล้วมันเบาไฟขึ้นแค่นิดเดียว ปรับ gain ตรงนี้ขึ้นนะครับ สีขาว ตรงนี้นะครับ ปรับขึ้นมาครับ
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ
ถ้าเราปรับสีขาวตรงนี้ขึ้นมา ความแรงของสัญญาณก็จะเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นปรับเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสนะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็น aux monitor ไม่ได้ใช้ปิดไว้นะครับ ตรงนี้เป็นเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกของช่องไมค์เวลาเราใช้งานเอฟเฟกเราก็ปรับตรงนี้ก่อน มันจะมีทั้งหมด 16 โปรแกรม เราก็เลือกการใช้งาน สมมติว่าผมใช้โปรแกรมที่ 2 ก็หมุนมาเลข 2พอได้เลข2มาปุ๊บ เราก็เอา ตรงนี้ขึ้น แล้วก็ตรงสีส้ม2ตัวขึ้นไว้ตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็เอาสไลด์ตรงนี้ขึ้นนี่สีส้มตรงคำว่า FX Effect ขึ้น เราก็พูดไมค์ครับ เพิ่มเสียงไมค์ขึ้นมา แล้วก็ใส่เอฟเฟกตรงนี้สีส้มแต่ละช่อง
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
หรือเราจะทดสอบนะครับ เสียงเอฟเฟกต์ที่1แล้วก็หมุนมาเลข1
แล้วก็ test ลองดูนะครับทดสอบ
ก็จะมีเสียงก้องๆนะครับเสียงกังวานขึ้นมานะครับตรงนี้การใส่เอฟเฟกต์ นะครับ ช่องที่1ช่องที่2การใช้งานเหมือนกันนะครับตรงนี้ ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม mute ก็คือปิดสัญญาณเสียงไมค์เวลาเราพูดตกกดปิดตรงนี้ได้เสียงก็จะไม่ออกนะครับตรงนี้ ส่วนไฟสีแดงก็คือเป็นไฟสัญญาณที่เข้ามานะครับถ้าเกิดสัญญาณมาแรงมันถึงจะขึ้นนะครับตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ถ้าไฟขึ้นมาก็ไม่เป็นไรปล่อยไปเลยนะครับ แล้วก็ช่องต่อมานะครับช่องไมค์อีกช่องหนึ่ง เขาให้เสียบเป็นแบบ XLR แบบนี้นะครับฝั่งหนึ่งก็เป็นหัว แบบนี้เสียบเข้าไปตัวไมค์ แล้วก็ฝั่งหนึ่งก็มาเสียบแบบนี้นะครับ เราเลือกใช้งานช่องไหนก็ได้ตรงนี้ ทดสอบ นะครับ ใช้งานได้นะครับตรงนี้ นะ ไวมิว
นะครับทดสอบเช็คเช็คเช็คทดสอบ
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับส่วนช่อง3 4นะครับมันคืออะไรเดี๋ยวผมยืมตัวนี้มาก่อน มันเป็นช่องสำหรับเปิดเพลงนะครับมันเป็นช่องเปิดเพลงนะครับฝั่งหนึ่งเป็นแจ็คแบบนี้นะครับฝั่งหนึ่งเป็นแจ็ค 3.5 มิลเสียบลงตรงนี้ ถ้าเราไม่บลูทูธหรือเล่น USB เราจะเสียบมือถือนะครับเรามีมือถือหยิบขึ้นมาเสียบสายเข้าไป ตรงนี้นะครับเปิดเพลงนะครับ เปิดเพลงที่มือถือของเรานะครับตรงนี้ เราก็กดเล่นเพลงเลยนะครับ แล้วก็สไลด์ตรงนี้ขึ้นช่องที่ 3/4 ขึ้น เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราเลือกเพลงอะไรเราก็กดที่มือถือแล้วก็เสียบสายลงตรงนี้ต้อง ปรับโทนอยู่ตรงนี้นะครับเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลม แล้วก็ปรับ EQ ได้อีกนะครับตรงนี้ปรับได้ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ในการปรับนะครับแล้วก็ดูไฟเป็นหลักนะครับไม่ขึ้นถึงแดงนะครับ ตู้กำลัง2ใบปรับโทนเสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับส่วน2ตัวนี้ไม่ต้องปรับ ตรงคำว่าแผนสีเขียวเอาไว้ตรงกลางทั้งหมดนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นปุ่มมิวปิดเสียงนะครับความดังอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ปิดไว้ ก็มีประมาณนี้ ปุ่ม48ปุ่ม48โวลต์ตรงนี้ไม่ต้องกดนะครับถ้าเห็นขึ้นสีแดงแบบนี้ให้กดออกนะครับ มันเป็นปุ่มจ่ายไฟ phantom 48 มาช่องไมค์ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ไมค์ที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เราก็กดปิดนะครับตรงนี้ กดเด้งขึ้นมานะครับส่วน RCA นะครับที่เราเห็นตรงนี้มันจะมีคำว่า tape output แล้วก็ input input เราสามารถเอาแจ็คเป็นแจ็คดอกบัวนะครับ มาเสียบนะครับจากมือถืออย่างเงี้ย อีกปลายหนึ่งเป็นแจ็ค RCA แจ็คดอกบัวเสียบเข้าตรงนี้ได้แต่การปรับมันจะปรับได้ไม่เยอะมันก็มาสไลด์ตรงนี้ขึ้น นี่ครับผมมันจะใช้ร่วมกันคำว่าเทปก็เป็น input ตรงนี้แล้วก็ output ตรงนี้ก็จะเป็นเปรียบเสมือน main out นะครับต่อสัญญาณไปหาขยายหรือ power amp อีกนะครับเพื่อการใช้งานนะครับคือเอาเสียงออกไปนะครับตรงนี้คำว่า tape output นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น aux monitor เราจะใช้งาน aux monitor ได้ก็ต่อเมื่อมี power amp มาต่ออีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับเอาแจ็คเสียบตรงนี้แล้วก็ไปใส่ขยายอีกหนึ่งตัวเพื่อไปลำโพง แล้วก็มาปรับเพิ่ม aux แต่ละช่องนะครับ สมมุติว่าเราอยากให้เสียงเพลงนะครับ ที่เราช่อง 3 4 ไปที่ aux นะครับไปที่ aux เราก็เสียบ aux ตรงนี้ไปหา power แล้วก็ปรับตรงนี้ขึ้นนะครับ เสียงก็จะออกไป aux แล้วก็จะใช้งานร่วมกันกับปุ่มสีแดงตรงนี้ด้วยคำว่า aux ตรงนี้ต้องเอาขึ้นด้วยนะครับ เสียงก็จะออกไปช่อง aux ตรงนี้นะครับ ส่วน return มันจะใช้งานร่วมกับเอฟเฟกต์นอกนะครับ อุปกรณ์ร่วมภายนอกไม่ต้องต่อนะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นให้นะครับ อันนี้ก็เป็นสไลด์แล้วก็ดันเสียงขึ้นลองดู ก็คือ channel หนึ่งนะครับ ก็ต่อได้สูงสุดไม่เกิน 2 ตู้นะครับ เราก็จะใช้ข้างหนึ่งเป็นตู้เบสสัก2ข้างหนึ่งเสียงกลางหรือต่อรวมกันก็ได้นะครับ เบสแล้วก็กลางเบสแล้วก็กลางแต่ละข้างเลยนะครับ ลิงก์กันเอานะครับได้นะครับ อันนี้ USB อันนี้เป็นระบบสาย ครับผมเพราะว่ากำลังวัตต์ข้างหนึ่งนะครับ อยู่ที่ ประมาณข้างละ 250 วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับเพราะว่าเป็น power amp 500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ ผมก็จบลงไปนะครับสำหรับการสอนการใช้งานนะครับ power mix นะครับ GT-500 นะครับผม